สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับมหกรรมชิงแชมป์โลก เป็นรายการการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีผลต่ออันดับโลกพอสมควรนะครับ แล้วก็มีผลต่อการคัดเลือกโอลิมปิกด้วยนะ และหลายคนนะครับสงสัยและก็คิดกันไปต่างๆ นานาว่า 14 คนสุดท้ายที่จะได้โลดแล่น รายการชิงแชมป์โลกมีใครบ้างนะครับผม โอเค แอดมินจะขอพูดถึงตัวหลักก่อนนะ รายชื่อตัวหลักต่อไปนี้นะครับ ได้ไปอย่างแน่นอน และตัวเสริมนะครับ มีใครบ้างไปดูกันเลยครับผม ในส่วนของตัวเซตนะครับ แน่นอนตัวเซตมือหนึ่งก็ต้องเป็นกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ทีนี้มือสองคือใครกัน ซึ่งมือสองก็จะมีอยู่ 3 คนก็จะมี เอสิริมามานกิจ นุกนิกณัฐนิชาใจแสน แล้วก็ทิชยาบุญเลิศ 3 คนนี้ใครนะครับจะเข้ามา ตัวหลักคนต่อมานะครับ ในตำแหน่งหัวเสาต้องเป็นสองสาวจากซาราเย่ นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีกับอัจฉราพรคงยศ ยืนครับผม ยืนสองคนหัวเสาอย่างแน่นอน เราต้องการตัวเสริมอีก2คนเพื่อเข้ามาช่วยทีม ทีนี้แหละ2คนใครกันบ้าง โจทย์หนักเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นศศิภาพรจันทวิสุทธ์นะครับ วิภาวี ศรีทอง คัทลีปิ่นสุวรรณ รวมไปถึงสุทัตตาเชื้อวลิมนะครับ หัวเสาเราจะเอาเพิ่มไป2คน ใครจะเข้ามา2คนนี้ แอดมินเชื่อว่าทีมงานสตาฟโค้ชคิดหนักอย่างแน่นอนครับ ในขณะที่ตัวตีบีหลังนะครับ แน่นอนก็ต้องเป็นบีมพิมพิชยาโกกรัมไปอย่างแน่นอนครับ ทีนี้อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นน้องโมเมธนชาสุขสดนะครับ ในขณะที่กานิกาทีประโชติก็สุดยอดเหมือนกันนะ เฮ้ยกานิกาก็ตีหัวเสานี่นา ใช่สินะครับผม โอ้โห ใครกันเนี่ย ตำแหน่งต่อมานะครับก็คือบอลสั้น บอลสั้นของเราเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัตถยา เตยหัตถยาเนี่ยไปอย่างแน่นอนครับ ในขณะที่แนนทัดดาวนึกแจ้ง แอดมินเองก็ไม่แน่ใจนะ ดูจากคลิปการซ้อม ยังไม่เห็นแนนซ้อมเลย หรือว่าใครเห็นยังไงก็เม้นมาด้วยนะครับ แอดมินไม่แน่ใจว่าทีมงานจะเลือกใครไปบ้าง เพราะว่าตัวแปรที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีจรัสพรบรรดาศักดิ์ แก้วกัลยากมลธลา ทิชากรบุญเลิศ รวมไปถึงวัชรยานวลแจ่ม ใครกันนะครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือลิเบโร ลิเบโรคนที่ได้ไปอย่างแน่นอนก็คือปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ทีมชาติไทยต้องเลือกไปอีกหนึ่งคน นั่นก็คือณัฐพรสนิทกลางกับสุภัตราไพโรจน์ ใครกันนะจะติดไปนะครับผม โอ้ยลุ้นใจหายใจคว่ำนะครับ 14 คนนี้ใครจะได้ไปชิงแชมป์โลก แอดมินคิดว่าทีมงานสตาฟโค้ชคิดหนักปวดหัวตุ๊บๆอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมชาติไทยยังไม่ประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการนะ แอดมินคิดว่าบินวันที่ 20 น่าจะประกาศ 19 หรือไม่ก็ 20 เลยครับ ประกาศปั๊บบินปั๊บเลยครับผม ยังไงก็ติดตามสาวไทยในชิงแชมป์โลกนี้นะครับแอดมินก็เชียร์ไทยอย่างแน่นอนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ